ひもとうまるちゃん R はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
このアニメ、うちの会社がスポンサーだったのか。
โอเคครับ ก่อนนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ หวานเจี๊ยบ เรายังคงอยู่กันในเกมของ Journey to the Wealth กันอีกเช่นเคยนะครับ มาวันนี้จะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า โอเค intro มาโอเคครับ เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม มาปรับ rate สักหน่อย วันนี้เอาแบบเอ่อเล่นแบบถ้าไม่ได้แล้วจะปรับ rate ไปเรื่อยๆอย่างนี้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เริ่มที่เก้ากันเลยดีกว่า ไป auto สิบครั้งก่อนคุณผู้ชม มาดูกันสิบครั้ง auto จะเป็นยังไง อือหือ อืม ไม่มา ไม่มา ก็ยังไม่มา สวยแล้วครับคุณผู้ชม เปิดคลิปมารู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย อะไรกันครับ โอ้โห น้อยเกิน อือหือ เจ้าลิงก็ยังไง อือหือ ไม่ไหวครับว่ะ auto สิบครั้งรู้สึกไม่มาเลยครับคุณผู้ชม ดวงไม่เอาเลย เฮ้ย ตื้อไปไก่ สี่สิบห้าบาท โอเคเลย โอเค โอเค ได้ สี่สิบห้าบาทจากเจ้า เจ้าตือไปไก่ สวย สี่สิบห้าบาท โอเค เริ่มจะมาละ หืม scatter เสียดายจริงๆ มาปรับ rate หน่อย เป็น สิบสอง เนาะ ไป ปั่นเองเลย ไม่ auto ละ อืม โห ไม่มาเลย ปรับอีก ไม่มาละ ต้องปรับละ ไป หรือว่าวันนี้พี่เจ เอ้ย พี่เจวะ <laughs> พี่หวานเจี๊ยบจะเล่นเช้าเกินไปวะ มันก็เลยไม่ออก ช่วงเช้าๆนี่แบบรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเล่นสล็อตเท่าไหร่นะ คือหวานเจี๊ยบมันไม่ค่อยถูกโฉลกกับตอนเช้าอ่ะ มันเล่นแล้วไม่ค่อยออกอ่ะ อืม อืม scatter เสียดาย โห ไม่มาเลยคุณผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย ใช้บุญกับสามคลิป คลิปแรกหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห รู้สึกอะไรกันคะ อะไรกันคะวะ อะไรกันวะ แหมเดี๋ยวนี้คือแบบ พูดผิดผิดถูกถูก โอ้โห เฮ้ย scatter คุณผู้ชมคิดว่ายังไง มาหรือเปล่า หวานเจี๊ยบคิดว่าต้อง ไม่มา ไอ้เหี้ย ว้าอะไรว่าวันนี้แม่ง ไม่ค่อยดีเลยว่ะ ได้ไหมเท่าไหร่เนี่ย สวย เจ็ดสิบบาท โอเค ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจ ว้า นี่ปั่นมาสักพักได้แล้วนะเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยจะออกเลย หวานเจี๊ยบก็แบบพยายามปรับ rate ไปเรื่อยๆนะ ไม่อยู่ในแบบ rate เดิมๆมันก็ไม่ออกเลยอะ อะไรวะ เซ็งอ่ะ <laughs> ถ้าเสียรู้สึกว่าแม่งเริ่มจะร้อนอ่ะโอ้โหไม่ออก อืมพี่ถังสิบห้าบาทโอ้อะไรวะ เออ ไอ้ห่าดูมัน แม่งไม่มาเลย อืมเริ่มจะร้อนแล้วนะเนี่ยตอนนี้เริ่มจะร้อน อะไรวะ โอ้โหพี่ถัง อยู่ห่างกันจังว่าเสียดายชิบหาย scatter ก็อีกสองโอ้โห เซ็งว่ะคุณผู้ชมอะไรวะเช้านี้รู้สึกเซ็งชิบหาย อืมไม่มา โอ้โห คู่แบบดีๆจับแทบไม่ได้เลยคู่ตัวละครเนี่ยได้แต่ตัวอักษรเนาะอักษรได้น้อยเกินไปอ่ะคุณผู้ชม นี่ไม่มาเลยคุณผู้ชม โห อืมร้อนเฉยวันนี้ร้อนเฉย จากปกติที่ไม่ค่อยจะร้อนนะเนี่ยเล่นค่าย พี จี วันนี้ร้อนเฉย อ่า ไม่มาเลย สวยพี่ถังโอ้โหสิบสองบาทไอเวนเอ้ยอะไรวะ เอาหน่อยสิวะ หืม เออเจ็ดบาทไอ้ห่า ไอ้ชิบหาย สวยโอ้โหได้แค่เก้าบาทเท่าทุนไอ้ห่า อะไรวะ เออสิบเก้าบาท เฮ้ยเอาดีๆหน่อยสิวะ ไม่นี่อุตส่าห์ปรับเรทไปมานะเนี่ยหัวโคตรจะร้อนเลยตอนนี้คุณผู้ชม โอ้โห โอ้ยเสียดายเจ้าจ๋อกับพี่ถังไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้เมื่อกี้คือแบบขาด้านหน้านิดเดียวไม่งั้นได้เยอะเลยนะน่ะเป็นร้อยเลยอ่ะ โอ้โหไม่มาเลย อืมไม่มาอะไรครับเนี่ยวันนี้ ทำไมดวงโคตรจะเหี้ยเลย <laughs> เหี้ยเกิน โห scatter วันนี้โผล่มาแค่กี่ครั้งอ่ะที่แบบให้ลุ้นอ่ะเฮ้ยสิบห้าสองบาทโอเคครั้งหนึ่งตอนแรกๆนั้น จากนั้นก็ไม่มาอีกเลย โอ้โห แย่มากเลยวันนี้โคตรจะแย่ โอ้สเจ๋งให้สิบสองบาทบิดสิบแปดโอ้โหโคตรจะขาดทุน อือหือ เจ้าจ๋อให้เท่าไหร่ ร้อยหกสิบบาทโอเค
ไอ้ยะ
โอ้โหเจ้าจ๋อทำดีมาก อืม แต่วันนี้ปั่นไม่ค่อยได้เลยนะคุณผู้ชม ไม่ค่อยจะออกด้วยโอ้โห นานๆได้เจ้าจ๋อทีเดียวเมื่อกี้อ่ะได้เยอะสุดก็เจ้าจ๋อนั่นแหละ โอ้โหวันนี้แย่ว่ะคุณผู้ชม รู้สึกว่ามันจะเกลือนะคุณผู้ชม <laughs> วันนี้ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม โอ้โหไม่ค่อยออกเลยดูดิโอ้โหเล่นซะร้อนเลยอ่ะ ร้อนมากเลย อ๋อ scatter ไอ้ห่า เอาดีๆเอาดีๆเออ <laughs> คุณผู้ชมบอกไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบเป็นห่าเลยบ่นอยู่นั่นนะโอ้โหคุณผู้ชมเสียไปขนาดนั้นก็ต้องบ่นอ่ะดิ อ๋อ หืมไม่มาเลยคุณผู้ชม โอ้โห อะไรวะ อ่า scatter ทำไมอืมทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ โห ร้อนว่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมร้อนเหมือนหวานเจี๊ยบไหมผมจะบอกไม่เฮียกูสะใจ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยอะไรวะมึงดูดิ โอ้ scatter ก็ไม่เข้าคู่ก็ไม่มาไอ้ห่าแย่มากเลยวันเนี้ย ดูดิ นี่ขนาดปรับ rate ไปเรื่อยๆนะ ไม่ เอาไอ้ auto สิบครั้งด่วนได้หรือเปล่า ไม่ได้นี่หยุดแล้วนะโหแม่งโคตรจะเหี้ยเลย ดูสามบาท ดู โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ แย่เกินคุณผู้ชม โหเจ็ดบาทไม่มีแต่ขาดทุนนะวันเนี้ย คู่ก็แบบขาดทุนด้วยนะ อืม อืม อ่ะพอไอ้เหี้ยพอเลยครับคุณผู้ชมพอเลยวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าอ่ะผมพอละวันนี้ใครที่ดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับอ่ะใครที่อยากเล่นเดี๋ยวหวานเจี๊ยบจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับวันนี้หวานเจี๊ยบขอลาไปก่อนร้อนเกินไม่ไหวละโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย